Go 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 อัลเล่อัลเล่อัลเล่ฮลบอยเซโยผมปอนไรฟ์การ์ดนะครับ ก็กลับมาอยู่กับเกม PES Club Manager กันอีกแล้วฮะ แล้วคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงอัปเดตกันบ้างนะฮะ ที่เพิ่งมาเมื่อวานสดๆ ร้อนๆเลยนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าอัปเดตที่เพิ่งมาเมื่อวานเนี่ยมีสาระสำคัญอะไรบ้างนะครับ หรือว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะ โอเค เราไปดูกันเลยครับ ซึ่งสิ่งแรกนะครับที่มานั่นก็คือการแจกผู้เล่นบาร์เซโลนาครับ 7 ดาวฟรีนะเห็นไหมเนี่ยใช้0เหรียญนะครับที่เราจะได้นักเตะ 7 ดาวนั่นเองนะ เรามีโอกาสได้ใครบ้างเราเข้าไปดูในนี้ฮะ นี่ 7 ดาวก็จะมีทั้งหมด 9 คนเลยนะฮะ โอ้โห เมสซี่ ปิเก้ ซัวเรส กริสมัน บุสเกต อัลบา แตสเตเกน แลงเล่ เดยองโหมากันครบ โอเค งั้นเดี๋ยวผมก็จะกดเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวฟรีนะ มารู้กันว่าจะได้เมสซี่หรือเปล่าฮะปึ๊บ หรือว่าจะได้กริสมัน มา โอ้โหได้เมสซี่สมใจอยากเลยครับแม่ถึงแม้จะอายุเยอะไปนิดแต่ว่าก็โอเคนะ สวยเลยค่อนข้างหายากฮะ ซึ่งสิ่งแรกนะครับที่ตัวเกมเขาอัปเดตมานั่นก็คือผู้เล่นฤดูกาลใหม่นะครับ นี่เห็นเมสซี่ไหม เขาก็จะขึ้นว่าเป็นผู้เล่นฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ช่วงที่ 4 นะครับ เห็นไหม 4TH แต่ว่าข้างล่างเนี่ยคือเป็นตัวเก่านะ ก่อนอัปเดตนะครับก็จะเป็นนักเตะช่วงที่ 3 นะ ซึ่งช่วงที่ 4 เนี่ยก็จะมีความใหม่กว่านะครับ จะมีการอัปเดตดาวผู้เล่นอัปเดตทีมอะไรแบบเนี้ย บางคนก็จะดาวลดลง บางคนก็จะมีดาวเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งแรก แล้วก็อย่างที่ 2 นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับ ที่เขาออกมานั่นก็คือการออก Elite Players มานะครับ ซึ่ง Elite Players เนี่ยจะมีความน่าสนใจตรงที่เขาเป็นผู้เล่นที่มี trait พิเศษนะครับ อยู่ 3 รูปแบบนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดก่อนครับ นี่นะฮะ ในส่วนของรายละเอียด Elite Player เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีโอกาสได้ trait ทั้งหมด 3 อันที่จะติดตัวมากับผู้เล่นชนิดนี้นะครับ มี trait ที่เป็น Physical Technical แล้วก็ Speed นะครับ trait ที่เป็น Elite Physical เนี่ยจะเพิ่มพลังให้กับความสามารถทางกายนะครับ พวกแรงปะทะ แรงการเตะอะไรแบบนี้นะครับ จะทำให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นในเรื่องของร่างกาย แล้วก็พละกำลังนั่นเองนะครับ แล้วก็ trait อันที่ 2 นะครับ Elite Technical เนี่ยจะเน้นการเพิ่มความสามารถด้านเทคนิคนะครับ การเลี้ยงลูก การครองบอลอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้มีเทคนิคที่ดีขึ้น แล้วก็อย่างที่ 3 Elite Speed อันนี้ก็ตรงตัวเลยนะครับ จะเป็นการเพิ่มความเร็ว ความเร็วต้นนะครับ แล้วก็เขาบอกมีค่าอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะ Other Related Abilities อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะเพิ่มค่าไหนด้วยนะสำหรับ Trait Speed นะฮะ โอเค ในเมื่อเขาแจกฟรี 1 ตัว งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าผมจะได้ตัวไหนนะครับ เป็นนักเตะ 7 ดาว ช่วงอายุ 18 ถึง 22 นะครับ ซึ่ง Elite Player เนี่ย ตอนนี้ก็ยังมีแค่สำหรับนักเตะ 7 ดาวเท่านั้นนะ โอเค มาดูกันครับ เป็นใครครับตัวฟรี ปกหนังจระเข้น้ำจืดลุ่มน้ำอเมซอนฮะ ไป ได้ โอ้ย ขึ้นแบบนี้เลยครับ โอ้ เป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้คือผม โอ้โห ผมดีใจมากครับทุกคน ช็อกมากครับ ไม่คิดว่าจะได้โรนัลโดเลยนะ คือก่อนนั้นเนี่ยผมหามานานมากที่เป็นเวอร์ชัน Player of the Moment ครับ โอ้โห แต่ได้เวอร์ชัน Elite Player มาแล้วครับ โอ้โห เป็นการเพิ่มเทคนิคด้วยครับ การเลี้ยงลูกครองบอลอะไรแบบนี้นะครับ สวยเลยฮะ ซึ่งนักเตะ Elite Player นะครับ เท่าที่ผมลองเช็คลองหาข้อมูลดูเนี่ย ค่าพลังต่างๆที่เป็น Elite Player นะครับ จะเท่ากับนักเตะปกตินะครับ ที่ไม่ได้เป็นเวอร์ชัน Player of the Moment นะ เนี่ยคือเป็นนักเตะพวกนี้นะครับเนี่ย พวกมักซิโมวิช เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน คายฮาแวสอะไรพวกนี้นะครับ จะมีค่าพลังเท่ากับนักเตะพวกนี้เลย แต่ว่าจะเก่งตรงที่มี trait ที่โหดกว่า Player of the Moment นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบกับ Player of the Moment อย่าง Marcus Rashford นะครับเนี่ย Player of the Moment ก็คือผู้เล่นที่มี trait นี้นะครับ ผมว่าผู้เล่นที่เป็น Player of the Moment เนี่ยจะมีความเก่งกว่าตรงที่ trait จะมีความครบเครื่องนะครับ คือไม่ใช่แค่เพิ่มความสามารถ แต่ว่าจะช่วยเพิ่มเรื่องของ stamina นะครับ จะทำให้แข่งยืนระยะได้นานกว่า Elite Player นะ ส่วนตัวผมชอบ Players of the Moment มากกว่า Elite Player นะ ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะ ใครที่ชอบแบบ Elite Player ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ trait มันก็โหดกว่า Player of the Moment นะครับ ในแง่ของการเพิ่มพลัง แต่ว่าในแง่ของการใช้งาน ผมว่า Player of the Moment เนี่ยภาษีดีกว่านิดนึงประมาณนี้ครับ แต่ว่ายังไงซะทั้ง 2 แบบเนี่ยก็ยังสู้ตำนานไม่ได้อยู่ดีนะ ผู้เล่นตำนานเนี่ยจะโหดที่สุดนะครับ แล้วก็ trait จะเพิ่มพลังให้เยอะที่สุด ตามเลเวลที่เราอัพไปนั่นเองฮะ โอเค โอ้โห ผมยังดีใจไม่หายเลยเมื่อกี้ จู่ๆก็ได้คริสเตียโนโรนัลโดมาฮะต่อไปที่มาใหม่นะครับ นั่นก็คือ Manager Pass นะครับ ตรงนี้เห็นไหมนี่ผมจิ้มเข้าไปเลย ในส่วนของ Manager Pass เนี่ยเขาก็มาใหม่นะครับ เป็น 4 ทีมที่เขาเปลี่ยนไปจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งนี้จะมีบาร์เซโลนาที่เขาเอามาชูโรงใน patch นี้เลยนะครับ จะเห็นว่าเขาแจกผู้เล่นบาร์ซ่า แล้วก็รูปภาพหน้าเกมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นทีมบาร์ซ่าหมดเลยนะครับ เขาก็จะชูโรงบาร์ซ่า ทีมที่ 2 เป็นแมนยูอาร์เซนอลแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับ อ่ะผมจิ้มโดน แล้วก็ถ้าเรากดเข้าไปดูในแต่ละทีมเนี่ยเขาก็จะมีแจกชุด Classic Kits นะครับหรือว่าชุดตำนานของแต่ละทีมด้วยเนี่ยเหมือนอย่างบาซ่าเขาก็แจกเป็นชุดในปี 2005 ถึง 2006 นะครับลายนี้เนี่ยค่อนข้างเด่นเลยตอนนั้น เมสซี่อยู่ในช่วง peak นะฮะ แล้วก็แมนยูก็มีชุดคลาสสิกปี 9899 นะครับอันนี้คือผมสรุปคร่าวๆนะส่วนอาร์เซนอลเป็นชุดปี 92 ถึง 94 ครับแล้วก็อินเตอร์เนี่ย จะเป็นชุดปี 2009 ถึง 2010 นะฮะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดที่เหลือต่างๆของ Manager Pass เนี่ยของก็ยังแจกเหมือนเดิมนะก็ยังคุ้มนะครับไม่ว่าจะเป็น wallpaper ของสนามนะครับแล้วก็รางวัลที่คุ้มที่สุดนะครับผมว่าเนี่ยตรงคะแนน 905 คือเขาให้เราเลือกผู้เล่น 1 คนจากทีมนั้นๆได้เลยนะครับผมว่าอันเนี้ยคือเป็นอันที่คุ้มที่สุดนะถ้าเราเลือกซื้อ Manager Pass ของทีมใดทีมหนึ่งนะครับหรือ ใครจะเหมาอันนี้ก็แล้วแต่นะ โอเคฮะประมาณนี้สำหรับ Manager Pass ถ้าใครสนใจซื้อก็ไปกดซื้อตรง Purchase Now ตรงนี้นะเห็นไหม เขาก็จะขายทีมละ179 บาทนะครับเหมือนเติม VIP ของแต่ละทีมประมาณนี้แหละ โอเคแล้วก็ต่อไปนะครับ ระบบที่มาใหม่นั่นก็คือระบบสะสมคะแนนที่เอาไว้แลกนักเตะบาซ่านะครับ วิธีการเข้าไปดูคือทุกคนเห็นข้างล่างไหมเนี่ยตรงนี้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของบาซ่าแถบข้างล่างสีม่วงนะแล้วก็เขาเขียนว่า FC Barcelona Campaign อ่ะเราก็กดจิ้มเข้าไปเลยนะครับ นี่พอจิ้มเข้ามาเราก็จะเห็นรายละเอียดนะว่าเขามีการสะสมเครดิตตรงนี้นะครับหรือว่าสะสมแต้มเพื่อเอาไว้แลกรางวัลตรงนี้เห็นไหม นี่ถ้าเราอยากรู้ว่าเครดิตตรงนี้เนี่ยที่เราสะสมสามารถทำอะไรได้เราก็กดเข้าไปดูครับนี่ รางวัลใหญ่นะครับใช้ถึง800เครดิตนั่นก็คือเลโอเนลเมสซี่ครับ นี่พอกดเข้ามาดูเนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะว่า เมสซี่ที่ได้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน Players of the Moment นะครับอายุ 19 ปีด้วยนะ โหดเลยนะฮะ ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ต้องรีบสะสมเครดิตเลยฮะ นี่รูปเวอร์ชันนี้ก็ค่อนข้างหล่อเลยทีเดียว แล้วก็รางวัลที่เหลือก็จะเป็นนักเตะรองลงมานะครับอย่างปิเก้กริสมันเดยองอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมลองกดดูกริสมันดู ว่าเป็นเวอร์ชัน Player of the Moment หรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่นะฮะ แสดงว่า มีแค่เมสซี่คนเดียวนะครับที่เป็นเวอร์ชัน Player of the Moment อย่างปิเก้แล้วก็เดยองเนี่ย ไม่ใช่เวอร์ชันโหดนะเอาดิถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ต้องรีบสะสมให้ได้800นะครับแล้วก็ตัวกุนซืออย่างเซเตียนเองเนี่ยเขาก็มีการแจกด้วยนะเป็นกุนซือ7ดาวนะครับใช้100เครดิต แล้วก็อันที่เหลือข้างล่างเนี่ยรายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับกดเข้ามาดูกันได้เลยนะ แล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของวิธีการหาเครดิตเนี่ยเราก็ดูได้ตรงนี้เลยนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูได้เลย เหมือนอย่าง 2 อันแรกที่ผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ นั่นก็คือการกดแชร์แคมเปญ FC Barcelona อันนี้คือผมกดแชร์ไปทาง Line แล้วนะ โพสต์ลงไทม์ไลน์ในแอป Line นะครับ จะได้อันนี้มาเลย 5 เครดิต แล้วก็กด scout ที่เขาแจกตัวทีมบาซ่าที่เป็น 7 ดาวเมื่อกี้นะครับ ได้ 50 เครดิต แล้วก็อันที่เหลือเนี่ยก็ลองไปศึกษาดูนะครับเนี่ยมันยังให้เล่นกับทีมบาซ่าที่เป็นแมตช์พิเศษนะครับ เล่นฤดูกาลปกติให้ครบ 10 แมตช์ต่อวันอะไรแบบนี้นะฮะ ลองไปดูกันเลยนะ นี่นะครับ special match ที่ผมบอกนะ เนี่ยถ้าเราปัดซ้ายขวามาจากแมตช์ปกติเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็น special match ของบาร์เซโลนานะฮะที่เราสามารถเลือกแข่งได้ มีให้เลือกทั้งหมด 3 ความยากนะ มี easy normal แล้วก็ hard นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้เราแข่งแบบ hard ทีเดียวไปเลยดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ของรางวัลครบ 3 อันเลยเห็นไหม ถ้าเราเลือก normal เนี่ย เราก็จะได้แค่ 2 อัน easy เราได้แค่อันเดียว เราก็เลือกแข่ง hard ไปเลยดีกว่า คุ้มกว่านะครับ โอเค แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของร้านค้า FP Exchange ตรงนี้นะครับ นี่เราก็กดเข้าไปดูเลย ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ อันแรกก็คือ Platinum Contract นะครับ อันนี้คือมาใหม่นะ ใช้ 45,000 FP ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 100,000 นะ ก็ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ยังไงก็คุ้มอยู่แล้วโอเค นี่นะครับ ก็เป็นของใหม่นะ ใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างก็มากดซื้อเลยนะครับ อ่ะ อันนี้อีกอันแล้วกันสำคัญนะครับ Limit Break Coach สำหรับนักเตะ 7 ดาว โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดการอัปเดตหลักๆ ที่ผมมาสรุปให้ทุกคนดูนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถให้กำลังใจผมได้ง่ายๆ ด้วยการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็กด Subscribe กดติดตาม Channel ผมนะครับ ชีวิตมันก็เหมือนกับเกมจงใช้ให้มีความสุขและสนุกกับมันโดยไม่เบียดเบียนคนอื่นนะฮะ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวหรือว่าเกมอะไรก็รอติดตามชมไว้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ See ya boys Woohoo Woohoo yes.